สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะผมอยู่ในบางกอบัววันนี้ นะฮะเพชรถึงห้าสิบสอง ซอยเส วันนี้ผมอยู่ที่ร้านป้าแจ๋วก่อนเลยป้าแจ๋วเราขายผลไม้อยู่ตรงปากซอยนี่มานานแล้วเนอะ
นานแล้ว
ปกติกี่โมงถึงกี่โมงครับร้านเราเปิด
เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มมาเจอป้าแจ๋วได้เลยนะร้านผลไม้หลักๆอยู่ตรงหัวมุมนี้เลยถ้าท่านหาไม่เจอเพราะว่าท่านขับรถเร็วไปย้อนกลับมาขอบคุณป้าแจ๋วมากๆครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยผลไม้เต็มเลย
ค่ะ
มาดูเอา
ตามฤดูกาลหลากหลาย
หลักๆเลยคือมาที่ไรต้องเจอป้าแจ๋วตรงเนี้ยอยู่ตรงวินนั่นแหละนะ เพียบ ไม่ต้องน้ำลายไหลอยากกินมาเองร้านป้าแจ๋วหาเจอง่ายมากถ้ามาชิกปาตามผมมาวันนี้ผม บุกซอยเส นะฮะ ร้านนี้เขา popular มากเห็นเป็นร้านเล็กๆก็ตามนะสมาชิกแต่ผมบอกไว้เลย ตอนนี้มันเป็นกระแสดังมากในกลุ่มเราเพราะนั้นผมลุกลับฉับไวตามผมมาเลย สายเนื้อห้ามพลาดผมเองก็ไม่เคยกิน นะแต่ คือ คือเรามาตามคำเรียกร้องอ่ะเอางี้ดีกว่า ท่านจะเป็นร้านเล็กๆร้านรถเข็นข้างทางอะไรผมไม่สนอ่ะนะ ผมมาทำได้หมด ตามหยอดเหรียญ เก้าหนึ่งเก้าห้า ฮะ ร้านผักก็มี ในร้านผักก็ขายแต่เช้าเลยจนถึงเย็น โหปลาทูตัวใหญ่มากเลยอ่ะ มีทุกอย่างแต่ร้านของแม่เขาขายผักด้วยนะท่านมาชิก เออผลไม้ก็มีเยอะอ่ะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่ กล้วยแขกกล้วยทอดพี่พิมพ์ดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวติดไมค์ให้พี่ยุพินก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่ขอขออนุญาตนี่ขออนุญาตครับผม พี่ยุพินกับร้านพินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่าสั่งหมูเขาตบหัวทิ่มนะบอกให้ก่อนร้านมีแต่หมูใช่ไหมครับ
เนื้อค่ะ
ไม่ใช่เอา เอาให้หาร้านเขามีแต่เนื้อนะบอกให้ก่อนสั่งหมูตบหัวทิ่มนี่ คือเรากินข้างหลังได้เรามีโต๊ะมีอะไรให้เหมือนกันตอนนี้ยังไม่มีสั่งผ่านแอป
ใช่
คือต้องมาซื้อหน้าร้านหรือถ้าท่านไม่มีเงินสด สแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking ได้ช่วงนี้ร้านของพี่เป็นกระแสมากเลยนะเพราะเรามีเพียบเลยให้ตากล้องเข้ามาดูข้างในพี่ยุพินเนี่ยเนี่ยมาดูก่อนเลย พี่ของเรามีอะไรมั่งอ่ะพี่เนี่ยพี่คีบดูทีละอย่างเลยเนี่ย
ก็มี
เนื้อสดเนี่ย
เนื้อสด
อ๋ออันนั้นอะไรเนี่ย
ตับ
ตับอือ
ผ้าคีริ้ว
นี่คิดนี่นี่นี่เลย
แล้วก็ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
น้ำเต็มเลย
แล้วนี่คือ
เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยเดี๋ยวเราก็หั่นหั่นกินนี้อ๋อนี่อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็แช่แช่ไว้หน่อยใช่หั่นแล้วก็แช่ไว้ ให้ชุ่มหน่อย
พระเจ้า ขอดูหม้อน้ำซุปหน่อยได้ป่ะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้พี่ยุโอ้โห พระเจ้าเดี๋ยวให้พี่พินตักดูเลยเนี่ย ไม่ต้องบอกโอ้ย อยากกินไหมตอนนี้เรามีเส้นอะไรบ้างพี่พิน
มีทุกเส้นเลยเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นเล็กบะหมี่แล้วก็มาม่าด้วย
อ๋อใครอยากกินเส้นจิ้มอีก็เอามาเองเดี๋ยวพี่ทำให้ ปกติราคาเริ่มต้นเราเท่าไหร่พี่พิน
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบหก
เคยเจอคนสั่งพิเศษสุดๆไหม
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งก็มีให้เหมือนกัน
อ่าเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบแต่ร้อยหนึ่งที่จัดหนักเลย
อ่า ใช่เขาก็เพิ่มเท่าตัว เพิ่มเครื่อง
อ๋อ พี่พินจ๋า ถ้าเกิดคนอยากจะกินเนี่ยโทรมาสั่งพี่พินก่อนได้ไหมพี่มีเบอร์ร้านป่ะพี่
ได้ ได้มีก็เบอร์เบอร์ตามนั้นนะคะ
เบอร์อะไรเอ่ยศูนย์แปดห้า ศูนย์สี่สี่ สามหกสองศูนย์ขายเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ท่านจะมาวันอื่นก็ได้นะแต่ร้านเขาปิด
อืม
เขาเขียนบอกแล้วนี่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอื่นคือไปรับจ็อบอะไรเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่ค่ะใช้พักผ่อน
พักผ่อน อ๋อขายสามวันพอ
รายสามวัน
อ๋อร้านเราเปิดมานานยัง
น่าจะสองปีแล้วมั้ง
สองปีแล้วแต่ช่วงนี้เป็นกระแสในกลุ่มเรามากเลยอ่ะคือโพสแบบ พี่ยุพินบอกหน่อยกลุ่มภาพเก่าเมืองพระประแดงเรามีค่าใช้จ่ายไหมเวลาโพสเนี่ย
ไม่มีค่ะ
นี่ผมไม่ได้เตรียมมาก่อนนะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่แดงเดียวท่านโพสฟรีชั่วชีวิตแค่ลบให้เราด้วยแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
นะเลิศมากอ๋อนี่อันนี้ก็เป็นแคปอ่ะ
แคบหมู
อันนี้ห่ออะไรครับ
ไม่ใช่แคบสิบบาทจ้ะ
สิบบาทเองแล้วดูพี่ยุพินขออนุญาตนะพี่ ดู ย้ำนะไม่ใช่ว่ามาถึงผมบอกให้พี่เขาทำให้สะอาดดู เครื่องปรุงเขาปิดนะนี่คือพี่ปิดอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
นี่คือความสะอาดของร้านเขาดูเอานะผมชื่นชมอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ นี่สแกน คิว อาร์ code เอานะ โอเค พี่พิน
ฮะ
ของพี่ร้านของพี่เนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณเก้าโมงถึงบ่ายสามอะค่ะ
อ๋อบ่ายสามเราก็เรียบแล้วนะ
บ่ายสามก็เก็บแล้ว
อ๋อนั่นแหละครับก็อย่าลืมเก้าโมงถึงบ่ายสามถ้าขี้ออกจากบ้านก็โทรมาสั่งคือ ยังไม่มีบริการส่ง
ใช่
นะท่านอยากจะกินท่านอยากจะมาลิ้มรสอะไรท่านก็มาที่พี่ยุพินได้เองเลยร้านเราเปิดมาสองปีแล้วยังไงขอให้กิจการพี่เฮงๆปังๆนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคมากๆเลยก็ ผมว่าในบางกระบัวเราเนี่ยมันก็มีอะไรดีๆเยอะโดยเฉพาะในซอยเสเรานะโอ้ตั้งแต่ปากซอยยันเข้ามาเนี่ยดูดิ
จ้าจ้า
ข้างๆนี้
อ่าตรง
ข้างๆนี้อะไรอ่ะพี่พิน
อ่า กล้วยแขก
แม่สวัสดีครับ ขอบุกร้านคุณแม่เลย
จ้า โอเคจ้าจ้า
คุณแม่กล้วยแขกกับกล้วยทอดต่างกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์พี่ยุพินก่อนขออนุญาตครับผม
ค่ะเอาเลย
ขออนุญาตนะครับ ติดไมค์ให้แม่ก่อนขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ผมสาบานได้ผมยังไม่เคยคุยคุยกับคุณแม่มาก่อนคุณแม่กล้วยแขกกล้วยทอดต่างไงกันยังไงเนี่ย
จ้ะ ตากไงไม่ตากยังไงก็แป้งเดียวกัน <laughs> เอาเลยจ้ะ
อ่ะขายก่อนขายก่อน
เอาเลยคะ จ้า
นี่ไม่ใช่หน้ามานะผมไม่มีปัญญาจ้างหรอก
อันนี้ขาประจำจ้ะ
นี่ขาประจำ
<laughs>
ปกติเขาจะมาซื้ออะไรครับ
คนมากระบัวกันทางนั้นซื้อทุกอย่างบางทีก็อย่างเงี้ยแล้วแต่
อ๋อ
อันนี้ขายตั้งแต่เช้ามืดไงจักรยานมั่งอะไรมั่งก็
อ๋อ ไอ้แต่ที่ที่คุณแม่กำลังทำอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ขายกันอย่างเงี้ย ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบโอ้โห
จะสิบชิ้นถ้ากล้วยลูกใหญ่ก็จะแปดชิ้นยี่สิบ
อ๋ออันนี้คือข้าวเหนียวอะไรครับเนี่ย
ข้าวเหนียวย่างจ้ะมีไส้เผือกไส้กล้วย
ข้าวเหนียว ไส้เผือกไส้กล้วย
จ้าอันนี้ขอบใจจ้ะ
มาถูกจังหวะพอดีเป๊ะ ส่วนอันนี้คุณแม่อะไรเนี่ยเต้าหู้
เผือกทอดเต้าหู้ทอดข้าวโพด
อ๋อนี่ข้าวโพดเผือกทอด
จ้าจ้าจ้า
ขายยังไงคุณแม่
ชิ้นละห้าบาท
โอ้ขออนุญาตนะ
ได้เลยค่ะ
พระเจ้า นี่คือเรา
อันนี้ถ้าซื้อยี่สิบใส่ถุงอันนี้สามสิบ
ครับ
แต่น้ำจิ้มบ๊วยนะจ๊ะ
อ๋ออันนี้สูตรร้านค้าเราเอง
ใช่
และอย่างผมประทับใจมากเขาไม่ได้ใช้น้ำมันพันปีให้ท่านนะ
ไม่ค่ะน้ำมันไม่หมดตลอด
ใส่จริงนะดู
เปลี่ยนเปลี่ยนทุกวัน
เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่า ของดีเราเยอะจริงๆขอบคุณมากครับผมแม่
ค่ะ แถวนี้ไม่ย้อมแมวค่ะ
ไม่มีย้อมแมว
ไม่กด
โอ๊ยขอโทษครับ นี่
แถวนี้ไม่ย้อมแมว
ผมประทับใจน้ำมันนะพูดตรงๆเลย ปกติถ้าไปเจอพวกเนี้ยโอ้โห
น้ำมันดำใช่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 
ดำเมี่ยม น้ำมันใหม่สดๆสวัสดีคุณลุงครับ
แต่ที่นี่ไม่ย้อมแมวค่ะ
คุณลุงขายฝั่งนู้นเหรอ
เนี่ยเจ้านี้
การสอง
เจ้าเดียวกันไม่รู้เอาไปดูร้านนี้ก่อนเลยไหนๆมาแล้ว
ของเก่าของเก่านะ
เฮ้ยมีทุกอย่างจริงๆอะที่นี่ อ๋อโอเคอะ สวัสดีครับสวัสดีครับติดไมค์ขออนุญาตติดไมค์ให้นะครับขออนุญาตครับผมเข้าไปข้างในกัน ร้านเราขายอะไรครับ
พวกของเก่าชามเก่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เก่าๆแบบว่าอันนี้ก็แบบว่าลายเก่าครับ
อืม
สมัยในตอนไหนนะฮะมันมี
เฮ้ยนี่มันถ้วยโบราณเลยเนี่ย
ใช่ครับผม
เหมือนเหมือนสมัยก่อนที่ผมกินขนมหวานจะถ้วยนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับอันอันนี้ก็เก่าเราลงมาครับผม
คือเราจะเน้นขายของเก่า
ฮะแต่ไม่เก่าแบบเก่ามากกับกลางๆคนซื้อได้จับได้ไม่แพงครับขายถูก
อ๋อ อืม อืม นี่เดี๋ยวขออนุญาตดูทีทีอย่างนะนะ
ๆได้ครับผม
โอเคอ่ะ
แค่เรือแค่แบบลายเก่าๆแบบที่ว่าเขาเขาผมก็รับมาอะไรเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เจมส์
เขามาอะไรมา
อุ้ยนี่คือมันมันยุคไหนเนี่ยโอ้เดวิดเบคแฮมตอนที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้เป๊ปซี่อุ้ยนี่ของเราของเราเก่าจริงเลยนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยทำไมเป็นชุดบางทีก็มีแบบเก่ามากแล้วมันเยอะเนื้อหดไปเยอะแล้วครับมีคนมาดูกันเลยกันฮะพวกจักรยานครับแวะ
คือเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าค้าเขาขายไม่ได้นะของมันออกตลอด
ขายได้ ใช่ครับผม
มีชื่อร้านไหมครับเนี่ย
ไม่มีฮะ
ไม่มีไม่เป็นไรเอาว่าอยู่ตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่ยุพิน
ใช่ครับกากากไส้กรอกกากเต้าหู้ทอดครับผม
เต้าหู้ทอดมีชื่อร้านแล้วป่ะเนี่ยผมลืมถามคุณแม่เขาเมื่อกี้
อันนี้พี่น้องกันค่ะ
พี่น้องกันอ๋อร้านเดียวกันเออ
พี่น้อง ครับผม
work เลย
ครับ
อ๋อ
เปิดไฟหน้าบ้าน
นี่เกิดขายหน้าบ้านครับ
เปิดขายหน้าบ้านจ้ะ
อ๋อแล้วคุณพี่อันนี้ปลูกเองหรือขาย
ปลูกเองแต่ถ้าใครชอบใจซื้อก็ขายแต่ส่วนมากจะแจกนะ
ปลูกเองครับ ขายครับ
อ๋อ เฮ้ยแต่ผมว่าพอมีต้นไม้มันร่มรื่นดีนะคุณแม่นะ
ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ขายเราแจกซะมากกว่า
อ๋อแล้ว โอ้โห
อันนี้หลานชายมาลงไว้ให้ขายดูหน้าบ้าน
อืมเคยเจอของที่แปลกที่สุดมาขายที่นี่ไหมแปลกๆเลย
ไม่เคยมีนะส่วนมากเขาขายในเฟซกัน
ไม่ค่อยมี
อ๋อขายลงเฟซด้วย
ขายขายแต่ของโบราณในเฟซ
อ๋อท่านสมาชิกอันนี้คือขายใช่ไหม
ขายครับ
ขาย
ไม่ใช่ขวานในท้องเหม็นนะท่านสมาชิกขวานของเขาโอ้โหเลิศมากอ่ะ
ขายหน้าบ้านแหละ
ยันขุดมาดูเอาอยู่ในซอยเสเรานั่นเอง
มีหลายอย่างฮะ
เออเลิศอ่ะเดี๋ยวพี่แนะนำหน่อยมีอะไรมั่ง
ก็มีพวกถ้วยชามอะไรแบบไม่ค่อยเก่ามากก็นี่ก็ชามเก่า
วันนี้ขออนุญาตนะพี่
มี ครับผม
ผมมือสั่นเลยกลัวตกแตก
ไม่เป็นไรครับมันล้าวนิดนึงมันลั่นนิดนึงครับผม
ไม่งั้นเขาจะเรียกของเก่าได้ยังไงใช่ป่ะพี่อ๋อ
ใช่ครับผม แต่คือมันไม่เก่ากับแบบเก่าเก่าเกินไปครับแบบกลางๆคนจับได้ซื้อได้แต่ต้องได้นะครับมันก็ง่าย
เลิศน่ะ อืมเพราะเราไม่ได้ขายแพงยันเอารวยไม่ใช่ไงเราราคาบ้านๆใช่ไหม
เออไม่ใช่ครับ ครับผมแบบ
สวยมากเลยดูดิ
ใช้กันได้ครับ
เลิศน่ะร้านเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่
เขาเปิดเช้ามืดเลยครับ
อืม
หกโมงก็เปิดแล้วครับ
เพราะเราขายหน้าบ้านเราเอง
ใช่ผม
อ๋อ work มากยัง
เปิดพร้อมกันนะอะไรแต่พี่สาวเนี่ยนะครับ
อ๋อมาดูเอาเพราะของเก่าจริงๆ
เลือกได้ครับมันจะมีจะจะมีแบบเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยครับ
ก็วนไปเวียนมา
วนมาครับผม
อืมโอเคยังไงขอบคุณพี่มากๆนะครับผม
ครับผมครับ
ขออนุญาตครับ ผมว่าในนี้ดีอย่างคือมันมีทุกอย่างเพราะฉะนั้นท่านเข้ามาท่านกลัวน้ำมันหมดท่านไม่ต้องกลัวปั๊มหยอดเหรียญก็มีมาเดี๋ยวเราไปจบกับตรงพี่ยุพินดีกว่าสมาชิก ผักเผือกของกินอะไรโหเต็มไปหมดเลยนะ work มากนะยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับ ซอยเสไม่ต้องกลัวอดถ้าท่านอดคือท่านอยู่กับบ้านนั่นเอง <laughs> ขอบคุณพี่ยุพินมากวันนี้ครับ ขอบคุณวันนี้สมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการเราเข้ามาทำให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ CHANAVEE จบอยู่ที่ ซอยเสเพชรหึงห้าสิบสอง บางกอบัวนะครับคราวหน้า CHANAVEE พาไปไหนติดตามกันดีกว่าสวัสดีครับ โอ้พี่ยุพิน กลิ่นมันหอมหอมอืแต่ช่วงนี้ร้านพี่ดังมากทั้งๆที่ร้านเราเป็นร้านเล็กๆแค่เนี้ยเนอะเออดีกระแสมากระแสมาเฮงๆทุกร้าน เออ ของซื้อของขายเยอะพี่นะซอยเนี้ยนะ
ค่ะแล้วก็มีขนมขนมไข่เต่าแล้วก็ย้ายไปขายที่อื่นแล้ว
อ๋อ
ที่ลงเฟซเออพัฒนีอ่ะ
อ๋อครับ
ขนมไข่เต่า